กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยครับผมวันนี้นะครับจะมาเขาเรียกว่าอะไรเป็นการไกด์นะครับผมเกี่ยวกับเทคนิคการตีบอสนะครับในแผนที่ arena หรือบอสไกอาของเรานะครับทำยังไงนะครับให้ตีได้คะแนน 20 ล้านบวกๆนั่นเองนะครับผมโดยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเห็นแล้วนะครับแผนที่ arena เนี่ยส่วนใหญ่บ้านผมเนี่ยก็จะร้อยละ 90 นะครับผมบ้าน FCC ของเราเนี่ยก็จะได้ที่1นะครับประจำสัปดาห์ week ไหนนะครับที่ไม่ได้ที่1นะก็อาจจะเนื่องด้วยคนในบ้านนะครับติดภารกิจไม่สามารถ เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะตีบอสได้นั่นเองนะครับผมบางอาทิตย์เนี่ยผมก็ไม่ได้ตีเช่นกันนะครับเพราะว่าติดภารกิจนั่นเองนะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่บางอาทิตย์เนี่ยที่ไม่สามารถขึ้นหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรพิชิตบ้านพิชิตไม่ใช่พิชิตบ้านพิชิตด่านนั้นนะครับพิชิตบอสนั้นก็เพราะว่าลงทะเบียนนะครับเกี่ยวกับปัญหาลงทะเบียนนะครับที่จะลงตีบอสนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน เทคนิคนะครับการตีบอสนะครับว่ายังไงนะครับทำให้ได้20 ล้านเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักตัวละครจี้แล้วก็ option ก่อนนะครับออฟเสริมของจี้ข้างล่างว่าควรมีอะไรบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับมาอยู่ในส่วนของการแนะนำตัวละครกันก่อนนะครับผมตัวละครที่ผมแนะนำนะครับก็คือในส่วนของ Evo Leviathan นั่นเองนะครับมาดูความสามารถของในส่วนของ Evo Leviathan กันนะครับผมว่าทำไมตัวละคร Evo Leviathan นะครับถึงมีความสามารถในการตีบอสนั่นเองนะครับมาเริ่มต้นกันที่ skill แรกของ Evo Leviathan กันก่อนนะครับผมเมื่อฉันอยู่บน landmark ของตัวเองครับจนจบ turn เนี่ยโอกาส 70% ครับติดตั้งหนามน้ำแข็งบน landmark ของฉันนั่นเองนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งเลยครับที่ทำให้ Evo Leviathan เนี่ยหากินกับการตีบอสได้ง่ายก็คือเมื่อทอยลูกเต๋าครับโอกาส 75% ครับเลือกทอยหน้าหลังครับแล้วก็ 100% ครับเลือกย้ายไปยังพื้นที่ ที่เราทอยได้นั่นเองระยะที่เราทอยได้นั่นเองนะครับผมนี่คือ skill แรกนะครับ ส่วน skill ต่อมาครับเป็นอีก skill หนึ่งครับที่นิยมในการใช้ตีบอสนะครับสำหรับตัวละครสายเงานั่นเองนะครับ skill ก็คือเมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างครับโอกาส 85% ครับสร้างร่างเงานะ เมื่อตกร่างเงาครับโอกาส 80% ครับเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนั่นเองนะครับความสามารถของร่างเงาเนี่ยสามารถสร้างได้สูงสุด4แห่งนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อตก landmark ฝ่ายตรงข้ามครับจะย้ายกลับไปยังเงาทันทีนะครับผมก็คือไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางแล้วก็กลับไปยังเมืองที่มีความสามารถของเงานั่นเองนะครับผม โอเคครับ ต่อมาครับมาอยู่ในหัวข้อของจี้เครื่องรางกันบ้างนะครับผมว่าจี้เครื่องรางที่ผมแนะนำเนี่ยในการตีบอสมีอะไรบ้างนะครับผมมาเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยนะครับผมสำหรับหมวกไทเทเนียมจู่โจมนะครับหมวกไทเทเนียมจู่โจมชิ้นนี้ผมแนะนำนะครับก็คือเอามาใช้สำหรับในการ ทำให้บอสเนี่ยโอกาสทอย double เนี่ยหายไปทันทีนะครับแบบว่าเหลือแค่ลูกเต๋าลูกเดียวไม่สามารถทอย double ได้มันเอามาในส่วนของการ save เวลาในการตีบอสนั่นเองนะครับผม จี้ชิ้นที่2ครับที่ผมแนะนำในการ ใช้ก็คือในส่วนของ ไพ่หมีทาโร่นั่นเองนะครับความสามารถของไพ่หมีทาโร่ก็คือเลือกการ์ดครับสำรับเลือกการ์ดในสำรับก็คือ3ใบครับผมก็คือการทำลายการ discharge แล้วก็ในส่วนของ การกันวิกนั่นเองนะครับผมแนะนำครับให้เลือกเป็นในส่วนของการ discharge นั่นเองก็คือทำให้ความสามารถในการป้องกันของหมวก skill หมวกของไกอาครับผมที่จี้ติดตัวมาทำให้เป็นศูนย์นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็มีความสามารถในส่วนของการเพิ่มค่าผ่านทาง 200% นั่นเองนะครับสำหรับไพ่หมีทาโร่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังมีอีก skill หนึ่งครับก็คือ skill ของเมื่อตกเมืองครับเพิ่มค่าผ่านทางคูณ2แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมเอามา combo ในการเรียกเงารัวๆได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกจี้หนึ่งครับที่ผมแนะนำในส่วนของจี้รองเท้า Super Dimension ครับเอามาเน้นสร้าง landmark แล้วก็ในส่วนของการตกเมือง การทำ combo ในการตกเมืองนั่นเองนะครับผมเอาไว้ใช้กับเมืองเรื่อยๆนั่นเองแหละเพื่อใช้ความสามารถของเงาให้ได้มากที่สุดครับผมแล้วก็อีกจี้หนึ่งครับเป็นจี้อะไรก็ได้นะครับผมนำมา adapt ได้นะครับอย่างที่ผมใช้ในตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟองสบู่นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นฟองสบู่อะไรก็ได้ครับกักขังฟองสบู่ก็โอเคหมดครับหรือจะเป็น skill เรียกต่างๆพวกบัตรเชิญอะไรพวกนี้ก็โอเคนะครับผมแต่ว่าต้องดูเวลาในการเล่นด้วยนะครับว่าจะทันไหมนะสำหรับการทำ combo หรือการทำคะแนนนะครับให้ทันเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับผม ในส่วนต่อมาผมเป็นในส่วนของ op นะครับผมหรือ option เสริมนั่นเองนะครับโดย option เสริมเนี่ยผมแนะนำอยู่3 op หลักๆนั่นเองนะครับที่ควรมีในการตีบอสนั่นเองนะครับผมโดย option แรกนะครับก็คือการทอยลูกเต๋า double นะครับผมทำไมผมถึงบอกว่า ต้องใช้การทอยลูกเต๋า double ครับผมโดยการทอยลูกเต๋า double นะครับมันจะมีผลในช่วงของ late game นะครับก็คือในส่วนของเหลือ5ตาสุดท้าย5รอบสุดท้ายในการทอยของเรานั่นเองนะครับช็อตนั้นอ่ะ5รอบสุดท้ายบวกกับ ประมาณเวลาครับผมไม่เกิน5นาทีอันนี้เดี๋ยวผมจะไปสอนในของ trick การเล่นนะครับผมแต่ว่าควรมีในส่วนของ op double นะครับซึ่งมันจะช่วยมากๆเลยครับในการทำคะแนนในการตีบอสนะมันจะได้การความถี่ในการเก็บคะแนนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ออฟต่อมานะครับผมในส่วนของออฟคูณเมืองนั่นเองนะครับโดยจี้ที่ผมแนะนำไปข้างต้นนะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่มีความสามารถในการคูณเมือง248นั่นเองนะครับโดยความสามารถของการคูณเมือง248เนี่ยมันทำให้ค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นนะครับโดยเอามาเล่นกับไพ่หมีทาโร่เนี่ยจะโอเคมากๆเลยนะครับผมแล้วก็อีกจี้นึงครับไม่ใช่อีกจี้สิต้องบอกว่าอีก option หนึ่งครับที่ผมแนะนำก็คือในส่วนของการออกเกาะนั่นเองนะครับทำไมผมถึงแนะนำในการออกเกาะนั่นเองนะครับ อย่างข้างต้นครับที่ผมบอกว่าควรมีออฟ double นะครับเผื่อตอนไหนเนี่ยที่เราเผลอพลาดนะครับทอย double ครบ3รอบนะครับออฟออกเกาะเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะครับที่จะทำให้เราได้ทอยในรอบที่4นะครับผมแต่ว่าก็ต้องเน้นใช้ดวงพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับออฟออกเกาะกับออฟ double ในการ combo กันนะครับผม โอเคครับมาอยู่ในส่วนของการเล่นแบบมีเทคนิคกันแล้วนะครับผมว่าทำยังไงนะครับถึงได้คะแนนเนี่ย20 ล้านนะครับผมโดยคะแนน trick แรกนะครับผมก็คือในส่วนของการเลี้ยงเวลากับใน turn นะครับผมการเลี้ยงเวลากับการเลี้ยง turn เนี่ยสัมพันธ์กันยังไงนะครับผมการเลี้ยงเวลากับการเลี้ยง turn นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเวลาจำกัดในการตีบอสนะครับจะมีเวลาให้แค่8 นาทีนั่นเองนะครับผมซึ่ง8 นาทีนั้นเราจะต้องเล่นทั้งหมด10 turn นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเล่นใน10 turn นั้นอ่ะ5 turn หลังครับผม5 turn หลังอ่ะความสามารถของค่าผ่านทางอ่ะจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามจำนวน turn ที่ลดลงนั่นเองนะครับยิ่ง turn เหลือน้อยแค่ไหนค่าผ่านทางยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับผมโดยหลักๆครับผมจะให้เวลานะครับอยู่ที่เหลือ5 นาทีสุดท้ายครับเพื่อนๆต้องเหลือ5 turn นั่นเองนะครับผม ทำไมถึงต้องเหลือเพียงแค่5 turn ใน5 นาทีนะครับผม1ครับเวลามันจะไม่ทันครับผม2เราจะมีเวลาในการเก็บคะแนนได้สูงมากยิ่งขึ้นครับโดยเราจะ อย่างที่ข้างต้นที่ผมบอกครับออฟ double มีความสำคัญมากเลยครับเมื่อเหลือ5 นาทีสุดท้ายครับออฟ double นี่จำเป็นมากๆเลยครับในการทอย double ในการตกเมืองนะครับให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็คือให้บอสเนี่ยครับตกมายังเมืองของเราให้ได้มากที่สุดจากการทอย double แล้วก็ตกเมืองไปเรื่อยๆบวกกับ combo ทอยหน้าหลังนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับความสัมพันธ์ในการ เลี้ยง turn กับเลี้ยงเวลานั่นเองนะครับก็คือ เหลือ5นาทีอ่ะก็คือพยายามให้ได้5นาทีครับต้องพยายามเหลือให้ได้5 turn นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมีเทคนิคนะครับบอกต่อไปนะครับว่าทำยังไงนะครับถึงจะให้เหลือ5 turn ภายใน5นาทีครับผมให้ทันเวลาไม่หมดนั่นเองนะครับนี่คือเทคนิคแรกนะการเลี้ยง turn กับในส่วนของการเลี้ยงเวลานั่นเองนะครับ5นาที5 turn ประมาณนี้ครับสำหรับเทคนิคแรก เทคนิคต่อมาผมคือเทคนิคการทอยทิ้งนะครับซึ่งผมได้กล่าวข้างต้นไปแล้วครับเทคนิคนี้นะครับคือเทคนิคที่จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่าง5 turn ภายใน5นาทีนั่นเองนะครับผมเทคนิคการทอยทิ้งครับ5 turn แรกนะครับผมใน turn ที่10เนี่ยเราจะทอยเบิ้ลครบให้ครบ2รอบก่อนนะครับแล้วก็3รอบเนี่ยก็คือพยายามตกเมืองนะครับเพื่อให้เกิดการสร้าง landmark เกิดขึ้นก่อนนะครับผมและ turn ที่6ถึง turn ที่9ครับเราจะเป็นนะครับที่จะต้องทอยขี้ให้ได้มากที่สุดครับเพื่อให้ Turn เนี่ยไม่ไหลจนเกินไปครับผมแล้วก็สัมพันธ์กับเวลานะบวกกับการทอยทิ้งนะครับผมทุกครั้งที่ทอยครับต้องมีการทอยที่ซึ่งให้เกิดประสิทธิภาพนะครับผมหมายความว่ายังไงครับการทอย ทิ้งให้เกิดประสิทธิภาพครับผมเช่นการตกเมืองครับเพื่อเรียกฝ่ายตรงข้ามครับโดยการทอยขี้หรือการตกเมืองครับเพื่อที่จะสร้าง landmark จากการใช้ skill ของรองเท้า Super Dimension ครับข้อดีของการทอยทิ้งนะครับผมคือ1นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถกะเวลาในการ เล่นได้นะครับผมมาเวลาเนี่ยจะทันกันนะครับระหว่าง turn กับเวลาเนาะแล้วก็ มีโอกาสครับที่จะได้ในส่วนของการทำลายลูกเต๋าแล้วก็ในส่วนของการ discharge ด้วยนะถ้าเรียกติดนะครับจากการทอยขี้โดยการทอยขี้ทุกครั้งเนี่ยต้องทอยให้เกิดประสิทธิภาพสูงมากที่สุดนั่นเองนะครับประมาณนี้ครับสำหรับเทคนิคที่2ครับถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะ ทำเขาเรียกว่าอะไรอะ preview ให้ดูนะว่าการทอยขี้นะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม ส่วนเทคนิคสุดท้ายครับเป็นเทคนิคของการสร้างเมืองนะครับผมให้ได้5หลังนะครับจะได้ร่างเงาทั้งหมด4เงาเทคนิคการสร้างเมืองนะครับ ผมจะบอกเลยว่าการสร้างเนี้ยมันมีข้อจำกัดอยู่นะครับผมในการสร้างก็คือการสร้างเนี่ยจะอยู่ใน ลายสีนะครับเมืองที่แพงที่สุดก็คือเมืองสีแดงนั่นเองนะพื้นที่สีแดงนะครับแล้วก็เมืองสำรองก็คือเมืองเอามาดักหนามน้ำแข็งนะครับขอเรียกว่าเมืองดักหนามน้ำแข็งแล้วกันนะครับจะเป็นเมืองที่1 2 3นะครับผมของลายที่1นั่นเองนะครับผม แล้วถ้าเกิดเมืองโดนตัดครับไม่ว่าจะเป็นเมือง1 2 3 4 5ที่ผมได้บอกไว้นะครับว่ามันโดนในส่วนของบอสเนี่ยแย่งไปจะทำยังไงครับผมเทคนิคง่ายๆครับผมก็คือการ หาเมืองนะครับที่แพงที่สุดในบริเวณนั้นนะครับผม ก็อย่างเช่นสมมุติลาย4ของเราเนี่ยครับเมืองที่แพงที่สุดเนี่ยโดนเทคไปนะครับผมก็หาเมืองแพงที่มาจะทดแทนได้ครับผมก็คือเมือง1เมือง2ของลายที่4นะก็คือพยายามหาเมืองที่แพงๆนะครับทดแทนได้นะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับเทคนิคที่3ครับก็คือการสร้างเมือง5เมืองนั่นเองนะครับเพื่อให้เงาเนี่ยเขาเรียกว่าเงาสับเปลี่ยนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมบวกกับเอามากันในส่วนของ เวลาไกอาเดินเนี่ยเอามาติดหนามน้ำแข็งด้วยนะครับผมมันทำให้การเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นครับเพียงแค่ทอยเบิ้ล2ไปมานะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู preview เบื้องต้นนะครับอย่างการทอย2ไปมานะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับ พยายามเน้นตกเมืองสีแดงนะครับผมเพราะว่ามันมีค่าผ่านทางนะครับที่เยอะมากๆนะครับผม ทำให้คะแนนของเราเนี่ยดีดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับพูดมายืดยาวแล้วครับเดี๋ยวเรามาทดลองเล่นแบบจริงๆกันนะครับผมว่า เทคนิคที่ผมสอนมานะครับมันจะใช้ได้ผลมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับโอเคครับตอนนี้เราได้เปิดเป็นคนแรกนะครับผมสำหรับ เลวาเทียนในการตีบอสกับในส่วนของไกอานั่นเองนะครับขอเลือกเป็นเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับผมเหมือนที่ผมได้ preview การใช้จี้นี้ไปนะครับผมว่าแนะนำให้ใช้เป็นเอฟเฟกต์ผลกระทบในความสามารถของการ discharge ดีกว่านะครับผมเราทอย2ไปครับผมทอย2ออก4ไม่ใช่ปัญหาครับอย่างที่ผมบอกครับใน turn แรกครับผมหรือ turn แรกนั่นแหละพูดง่ายเหลืออีก10 turn อ่ะ สองครั้งแรกครับผมเราควรที่จะไม่ใช่2ครั้งแรกต้องบอกว่าใน turn เนี้ยเราควรทอยเบิ้ล2ครั้งก่อนนะครับผมเพื่อทำการสร้างเมืองแล้วก็ตกไปยังเมืองนะครับผมที่ เราต้องการสร้างนะเพื่อจะเอาเอฟเฟกต์ warp นะครับเผื่อมันติดเนี่ยเราก็สามารถได้ landmark ถึง2จุดเลยนะครับผมสำหรับ turn แรกนะครับผมเดี๋ยว turn ที่2 turn ที่3เนี่ยก็พยายามนะครับดูกะเวลานะครับผมว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างเมืองมากน้อยแค่ไหนที่จะกอบโกยกำไรในการสร้างเมืองครับอย่างตอนนี้ turn ที่เหลืออีก9 turn ใช่ไหมผมก็เลือกที่จะทอยเบิ้ล2ไปก่อนนะผมแล้วก็ผมที่จะทอยทิ้งนะครับผมเพื่อที่จะสร้าง landmark อุดไว้นะครับกัน take นะเพราะว่าจุดลาย4เนี่ยเมืองมันค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมเวลา late game ไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็น่าจะเริ่มทอยขี้รัวๆแล้วครับอันนี้ป้อมปราการในการที่จะดูดเงินเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากขึ้นนะครับนี่ครับที่ผมบอกครับเขาจะติดในส่วนของหนามน้ำแข็งครับพื้นที่ลาย1 2 3นะครับเวลา เอฟเฟกต์ทอยหน้าหลังไม่ออกเนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้ทอยเบิ้ล2นะครับผมอันนี้เอฟเฟกต์ทอยหน้าหลังออกครับผมเห็นว่าเวลามันยังมีพอสมควรนะครับก็ เรียกนะทำการเรียกแล้วก็ทำการสร้างเมืองไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมทอย12อีกรอบนะครับผมเพราะว่าเวลามันน่าจะเหลือนะครับผมเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเสียเปล่าไปนะครับพยายามคำนวณเวลาให้ดีนะครับอันนี้หมวกเขาหมดแล้วนะครับผมก็ทำให้เราที่จะมั่นใจได้ครับว่าเรียกติดแน่ๆครับผมนี่แล้วก็มาเรียกอีกรอบครับผม มา สังเกตครับผมจะเล่นแค่อยู่2เมืองครับผมก็คือเมืองสีแดงก็คือ เมืองที่แพงๆนั่นแหละครับตกเมืองไปเรื่อยๆครับผมนี่เห็นไหมแป๊บเดียวครับผ่านไป2 turn เราได้ 300,000 แล้วครับเนี่ยแล้วก็เมืองที่ผมบอกครับเมือง3 4 5นะครับเอามาในส่วนของการดักวางน้ำแข็งครับนี่ครับเป็นการทอยทิ้งนะครับผมเพราะว่ามันเหลือ7 turn กับเวลาประมาณ5 ที 40 วินะครับผมอันนี้ผมก็ควรเริ่มที่จะทอยทิ้งได้แล้วเนาะแล้วก็กลับเมืองไปก่อนครับ นี่ โอเคครับ สวยงามครับผมเขาโดนทำลายลูกเต๋าเป็นที่เรียบร้อยครับเขาซอย5ติดหนามน้ำแข็งเช่นเคยครับผมเหมือนที่ผมบอกครับพยายาม1 2 3ครับสร้างให้ได้ครับผมพยายามสร้างให้ได้นะเอาไว้กันหนามน้ำแข็งเวลาเขาเดินติดนะครับผมเขาจะได้เดินติดต้องพูดอย่างนี้สิโอเคอันนี้ไอ้รองเท้าเหาะเหินเดินก็ออกครับผมสวยงามครับเดี๋ยวเราจะทอยคอยทิ้งไปก่อนนะครับผม สวยครับทอย5ติดครับอันนี้5นาทีพอดีครับผมแล้วก็จบ turn ของเราด้วยนะครับผมอันนี้ได้กลับเมืองไหมโอเคครับรู้สึกว่าจะได้กลับได้กลับครับผมก็เหมือนเดิมครับผมไปแค่2เมืองนี้ครับเล่นพยายามเล่นแค่2เมืองนี้เท่านั้นครับผม นี่ตกแล้วตกอีกครับผม ถ้าเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้า ลาย1นะครับลาย1เมือง1เมือง2เมือง3เนี่ยถูก take ไปสักเมืองเนี่ยควรสร้างเมืองไหนดีครับพี่ แนะนำเป็นพื้นที่สีม่วงกับพื้นที่สีส้มนะครับตามหลักลงมานะพยายามเน้นทอยให้ติดกับพื้นที่พิเศษนะครับแบบว่าทอย2จะไปลงพื้นที่พิเศษอะไรประมาณนั้นเนี่ย โอเคนี่ครับ5เหลือเวลา5 turn พอดีครับกับเวลาประมาณ4นาที30วิครับผมโอเคครับเมืองก็เริ่มแพงครับตอนนี้เราได้1.6 ล้านครับผมคะแนนเราอยู่ที่1.6 ล้านนะเราเรียกครับโอเครองเท้าสวยครับเซตเนี้ยค่อนข้างที่จะเน้นดวงเรียกกลับเมืองซะส่วนใหญ่เนาะ โอเคครับเรียกมาเรียกกลับเรียกเรื่อยๆครับผมเต๋าแตกแล้วก็เนี่ยครับกรณีที่ทอย เบิ้ล2ไม่ติดนะครับเนี่ยแต่ว่าเราทอยไปเบิ้ลไป3รอบแล้วเนาะก็อย่างน้อยก็ได้ทอย5นะครับผมปุ๊บเรียกมาครับผมอันนี้คู่ขี้ผมหมดแล้วนะได้กลับเมืองครับแบบนี้สวยงามครับอยู่ที่38,000นะต้องพูดอย่างนี้38,000ครับสำหรับเมืองที่แพนอยู่ที่ประมาณ45,000นะครับผมไม่ใช่5,500ครับผมประมาณ 40,500เนาะ โอเคครับ ไก่อาทอยไปยังไง ข้อดีของการใช้ฟองนะครับผมฟองสบู่เนี่ยก็คือกรณีที่แบบว่าเราเรียกไม่ติดอะแต่ว่าอย่างน้อยเขายังติดฟองสบู่เนี่ยเขาจ่ายค่าผ่านทางแน่ๆครับผม โอเคครับเนี่ยเรียกไม่ติดครับไม่เป็นไรครับกลับเมืองครับ อันนี้ผมขอไปเมืองนี้ก่อนครับผมเพราะว่าเงาทั้งเมืองสีแดงเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมอันนี้โชคดีครับผมได้รองเท้าเหาะเหินเดินอากาศเหตุผลที่ผมเลือกกลับไปยังเมือง1ไม่ใช่เมือง2ครับผมเพราะว่าผมจะทอยเบิ้ล2นั่นเองนะครับผมไม่ใช่ทอยเบิ้ล2ดิเพราะว่าเราหมด turn แล้วครับอีกอย่างเผื่อ มันติดหนามน้ำแข็งอะไรด้วยนะครับผมแต่นี่มันไม่ติดหนามน้ำแข็งนะ ก็ไม่เป็นไรครับทอยเบิ้ล2ไปครับผม เวลาเหลือ3นาทีกับอีก3 turn นะผมก็ถือว่าตอนนี้คุม timing ได้ดีนะครับผมโอเคครับกลับเมืองครับอันนี้เราทอยเบิ้ลไป1รอบครับอ้อทุกการทอยนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆจำด้วยนะครับผมว่าทอยเบิ้ลไปแล้วกี่ครั้งนั่นเองนะครับ อันนี้ทอยไปครั้งที่2ครับ สวยงามพระราม2ครับกรณีที่เพื่อนๆไม่มีออฟออกเกาะนะจะพยายามจำไว้นะครับผมอันนี้ผมทอยเบิ้ลไป2รอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อคู่ขี้สักหน่อยดีไหมไม่ต้องซื้อกันทอย7ไหมทอย7ออก9ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยครับเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่าฟองสบู่ครับมันกันเวลาเราทอยพลาดนะครับก็คือจ่ายได้แน่ๆครับผม เรียบร้อยครับยังไงก็โดนครับผม ช็อตนี้ ตอนนี้ครับเราได้คะแนนอยู่ที่8ล้านครับกับ turn อยู่อีก2 turn นั่นเองครับผมขอมาเมืองนี้ครับผม ปึ๊บ ยังไงดีโอเคครับรองเท้าออกครับแบบนี้กลับเมืองครับเล่นแค่2เมืองนี้เท่านั้นครับผมพยายามเล่นแค่2เมืองนี้ครับทอย2ครับเทคนิคทอยครับผมโอเคเรากลับมานี้เราเรียกเขาไม่ติดนะครับเมื่อกี้เราก็กลับมาเช่นกันนะครับผมกลับมาเมืองเดิมครับเพื่อเรียกเขาอีกรอบครับผมแล้วก็เหาะเหินเดินอากาศติดครับ10 ล้านแล้วครับผมภายใน2นาทีเหลือเวลา2นาทีต้องพูดอย่างนี้สิเหลือเวลา2นาทีกับคะแนน10ล้านนะผมแล้วก็ turn ประมาณ2 turn นะผม โอเคทอยไปอีกครับทอย5ครับผมสวยงามครับ มายังไงดีตกครับผม เรียกครับและได้กลับเมืองแบบนี้ครับชิวๆครับผม12ล้านแล้วครับ ตอนนี้เมืองจากตอนแรกเนี่ยที่เป็นอยู่ 30,000นะครับตอนนี้เป็น 90,000 แล้วนะ อันนี้ 100,000 แล้วครับผมจากตอนแรก 40,000 นะครับผมพอเหลือเพียงแค่2 turn เท่านั้นครับผมตอนนี้คะแนนผมเนี่ยอยู่ที่14ล้านนะผมทอย2หลังไปครับ มาครับ เรียกครับสวยงามครับได้กลับเมืองไหมได้กลับเมืองครับ แบบนี้ได้เรียกอีกครับผมนี่เหมือนที่ผมบอกครับเทคนิคที่ผมบอกครับยิ่ง turn น้อยครับผมยิ่งค่าผ่านทางมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม ตอนนี้อยู่ที่16ล้านแล้วครับทอย2ไปครับผม สวยงามครับผม โอเคครับแล้วก็เราจะกลับเมืองมาที่เมืองที่แพงที่สุดครับผมเรียกติดไหมติดครับผม แบบนี้ค่อนข้างที่จะดีครับเต๋าแตกแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมขอซื้อคู่ขี้ก่อนนะครับผม ปึ๊บทอย ทอยขี้ไป ตกใจนึกว่าทอยคู่โอเคครับ warp มาที่เมืองนี้ครับผมเหลือประมาณ50กว่าวิครับผมอันนี้ก็คือเราไม่สามารถทอยได้ใน turn หน้าเลยนะครับผมตอนนี้คะแนนผมอยู่ที่17ล้านนะและเรียกติดแบบนี้ได้กลับเมืองด้วยครับ18ล้าน19ล้านแล้วครับผมและกลับเมืองมารอบนี้ครับผม20ล้านโอ้โหได้กลับเมืองเพิ่มแล้วได้กลับเมืองแล้วได้กลับเมืองอีกครับ20ล้านแล้วครับ ยังไงต่อ ฟองสบู่ขอติดได้ไหมสวยครับฟองสบู่ติด21ล้านครับผมแบบนี้22 23ล้านได้ไหม22 23ล้านได้ไหมเรียบร้อยครับผมสำหรับเกมนี้ครับผมจบไปในคะแนนทั้งหมด22ล้านนะผมกับเทคนิคง่ายๆครับผมคือการ เน้นกลับเมืองครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปขั้นต้นครับกับ3เทคนิคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนำไป adapt ปรับใช้กันได้นะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมกดแชร์เลยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวจะมีเทคนิคอะไรในรอบหน้าเดี๋ยวจะมาบอกกันครับผมบ๊ายบาย